สวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้ทางช่อง longdoo ของเรานะครับก็มา รีวิวหน้ากากอนามัยเอดเฟิร์สนะครับ ซึ่งผมได้ซื้อมาราคากล่องละ 56 บาท 50 ชิ้นมีจำหน่ายที่ห้างแมคโครนะครับ ซึ่งหน้ากากอนามัยเอดเฟิร์สนี่ก็ผลิตจากใยสังเคราะห์ 3 ชั้นนะครับ ซึ่งรองรับ BFE 97% นะครับกรองแบคทีเรียละอองฝุ่น ขนาดไม่เกิน 3 ไมครอนนะครับ สายนุ่มนิ่ม ห่วงของหูยางยืดใส่สบายนะครับน้ำหนักเบาหายใจสะดวกไม่อับไม่ชื้นนะครับเป็นหน้ากากนำเข้าจากจีน โดยบริษัทวิชินิตแอนด์ไรแอนด์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัดเขตบางแคกรุงเทพมหานครนะครับ มีอย.รองรับคุณภาพมั่นใจได้ 100% นะครับ ในวันนี้นะครับก็จะมาแกะกล่องรีวิวกันคร่าวๆให้ชมกันนะครับ ก็มาติดตามกันในคลิปเลยนะครับ ดูข้างๆกล่องครับก็จะมีอย.วันเดือนปีที่ผลิตวันหมดอายุชัดเจนนะครับแล้วก็ชื่อบริษัทนะครับ แล้วก็ส่วนประกอบผลิตจากอะไรนะครับก็จะมีแนะนำที่ข้างกล่องนะครับ ก็จะมาลองแกะ ดูนะครับ ซึ่งเมื่อเปิดออกแล้วนะครับก็จะเจอหน้ากากอนามัยสีฟ้าๆนะครับ แล้วก็จะมี แผ่นใบรับรองของทางประเทศจีนนะครับเป็นตาดาวสีแดงๆนะครับ ซึ่งก็เป็นตารับรองคุณภาพนะครับด้าน การผลิต หน้ากากอนามัยทางประเทศเขานะครับ ก็ ดูที่รายละเอียดนะครับ ก็มาลอง แกะออกมาดูสักหนึ่งชิ้นนะครับ บนฝานี้ก็จะมีรอยปรุนะครับให้เราฉีก ออกไว้นะครับสำหรับหยิบจับหน้ากากอนามัยมาใช้งานได้ง่ายนะครับ ก็จะแกะยากหน่อยนะครับเพราะว่า รอยฉลุที่ทำมา ไม่ ค่อย เป็นรูใหญ่นะครับเลยแกะยากนะครับ ก็มาลองแกะดูสักหนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่งก็จะมีถุงพลาสติกแพ็คไว้ข้างในนะครับ ดูแล้วก็มิดชิดดีนะครับ ซึ่งเป็นหน้ากากที่ราคาไม่แพงนะครับช่วงนี้ก็ ทุกคนน่าจะได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดกันแล้วนะครับ แค่ใส่ไว้ป้องกัน เชื้อโรคต่างๆก็คงจะเพียงพอนะครับ คงจะไม่จำเป็นต้องซื้อหน้ากากอนามัยทางการแพทย์นะครับซึ่งยังมีราคาแพงอยู่นะครับราคากล่องละ100 กว่าบาทขึ้นไปนะครับ ก็แนะนำยี่ห้อเอดเฟิร์สนี่นะครับราคาถูกสุดนะครับ56 บาท 50 ชิ้นนะครับ เมื่อลองแกะออกมาดูนะครับก็จะเป็นหน้ากากที่สแตมป์หูไว้ข้างในนะครับแล้วก็ดู รอยสแตมป์นี่ก็มิดชิดดีนะครับแล้วก็แน่นดีนะครับ หน้ากากก็ไม่หนาไม่บางเกินไปนะครับอยู่ขนาดกลางๆนะครับ แล้วก็ เท่าที่ผมได้ลองใส่ดูนะครับก็รู้สึกกระชับดีนะครับ หน้ากากยี่ห้อนี้นะครับคนหน้าตาเล็กๆนะครับก็ใส่ได้พอดีนะครับ ถ้าเป็นคนหน้าตาใหญ่หน่อยก็ กระชับแน่นนะครับ ก็ไม่แน่นจนเกินไปนะครับ ยังไงก็ลองหาซื้อมาใช้กันดูนะครับราคาถูกมากนะครับมีอย.รับประกันจากประเทศไทย จึงมั่นใจได้ 100% นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับยี่ห้อเอดเฟิร์สนะครับมีจำหน่ายที่ห้างแมคโครทุกสาขานะครับราคา56 บาท 50 ชิ้นเท่านั้นนะครับ สำหรับ การรีวิวหน้ากากเอดเฟิร์สในวันนี้ทางช่องของเราก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ